สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปดอกบุญตา ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราก็จะมี หนึ่งนะคะ ริบบิ้น สี่เส้นความยาว สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สอง เหรียญบาทค่ะ สาม กรรไกรซิกแซกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ พับลงไปความยาวประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ลักษณะนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ จากนั้นให้เราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่สองค่ะ ของเส้นที่หนึ่งค่ะ เราจะสลับสีกันนะคะ เส้นที่สามของเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สามลอดเส้นที่สี่นะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราเอาเหรียญบาทนะคะ วางตรงกลาง พับล็อกเหรียญบาทกันค่ะ จากเส้นที่หนึ่งขึ้นไปพับแบบนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ลอดตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับอีกด้านนะคะ เราได้ริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เราล็อกเหรียญบาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเอาเส้นสั้น สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ หนึ่งเส้น เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จนครบทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นให้เราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ ค่ะ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ให้เราโค้งริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาริบบิ้นลอดตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาโค้ง สอดลอดค่ะ ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำกลีบดอกบุญตากันค่ะ ค่ะ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ให้เราม้วนริบบิ้นขึ้นไปข้างหน้าแบบในลักษณะนี้ แล้วก็ม้วนลงมา ลักษณะนี้ค่ะ ให้เราใช้มืออีกด้านประคองไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็พลิกริบบิ้น โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ ให้เราทำครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ โค้งริบบิ้นขึ้นไป โค้งลงมาหนึ่งรอบค่ะ โค้งริบบิ้นขึ้น โค้งลงมาค่ะ โค้งริบบิ้นขึ้นไป โค้งลงมาหนึ่งรอบค่ะ โค้งริบบิ้นขึ้น โค้งลงมาค่ะ โค้งริบบิ้นขึ้นไป โค้งลงมาค่ะ ค่ะ เราก็ได้ดอกบุญตาแล้วนะคะ จากนั้นเรามาตัดแต่งกลีบด้านนอกตรงนี้ค่ะ ค่ะ ให้เราใช้กรรไกรซิกแซกตัดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ให้เราหยอดกาวลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ลูกปัดเล็กๆแบบนี้ แล้วเข้าไปตรงกลางค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้รูปเหรียญบุญตาในลักษณะนี้กันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ